สวัสดีค่ะ วันนี้เอ่อเราจะมาคุยกันเรื่องข้อมูลที่น่าสนใจชุดหนึ่งนะคะ ว่าด้วยแนวโน้มสุขภาพของทั้ง สิบสอง ราศีเลย แต่ว่าเป็นช่วงเวลาเฉพาะเจาะจงนะคะ คือหลังจากวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปแล้วอะค่ะ เพราะว่าเป็นช่วงที่ดาวหลักๆ สาม ดวง คือราหู พฤหัสบดี แล้วก็ดาวเสาร์เนี่ยมีการย้ายราศีครั้งใหญ่ ข้อมูลที่เราดูกันวันนี้มาจากเอกสารชื่อสุขภาพ สิบสอง ราศีหลังดาวย้าย สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เป้าหมายก็คืออยากทำความเข้าใจว่า เออ เขาจัดอันดับยังไง มีเหตุผลทางโหราศาสตร์เบื้องหลังยังไงบ้าง
ครับ คือต้องย้ำนิดนึงนะครับว่า อันเนี้ยเราดูเป็นอ่าแนวโน้มภาพรวมเรื่องสุขภาพนะครับ หลักๆ ก็ดูจากอิทธิพลของดาวราหูที่ย้ายเข้าราศีกุมภา ดาวพฤหัสเข้าราศีมิถุน แล้วก็ดาวเสาร์เข้าราศีมีน ซึ่งในทางโหราศาสตร์ไทยเนี่ยเขาจะมีการแบ่งเรื่องราวชีวิตเป็น สิบสอง ด้าน หรือที่เรียกว่าภพอะครับ ตำแหน่งดาวในภพต่างๆเนี่ยแหละครับ ที่ใช้ตีความว่ามันจะส่งผลกับเรื่องนั้นๆยังไง แต่ดวงจริง ๆ ของแต่ละคนมันก็ซับซ้อนกว่านี้เยอะนะครับ มีปัจจัยอื่นอีกมากเลย ไอ้ตัวเลขเปอร์เซ็นต์ในเอกสารนี้ก็เลยเป็นแค่ค่าประมาณจากภาพรวมๆครับผม
อ๋อ เข้าใจภาพรวมแล้วค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ราศีที่ข้อมูลเขายกให้เป็นอันดับหนึ่งด้านสุขภาพเลยนะคะ คือ ราศีตุลลิบราทำไมราศีนี้ถึงเด่นสุดเลยคะในช่วงนี้
ครับ จุดแข็งของชาวตุลมาจากดาวพฤหัสบดีเลยครับ ดาวนี้ถือเป็นดาวสุภเคราะห์ คือดาวแห่งโชค การขยายตัว การปกป้องอะไรแบบนี้นะครับ ทีนี้พอเขาโคจรเข้าภพสุภะ ซึ่งภพนี้มันก็ส่งเสริมเรื่องดีๆ ความสำเร็จอยู่แล้วอะครับ ก็เลยเหมือนเออยิ่งเสริมพลังบวกเข้าไปอีกนะครับ เขาก็เลยตีความว่าเป็นการคุ้มครองสุขภาพที่ดีมากๆ ถ้าเกิดเจ็บป่วยขึ้นมา ก็มีโอกาสฟื้นตัวเร็ว หรือว่าได้รับการรักษาที่ดีเยี่ยมไปเลย แม้ว่าจะมีดาวเสาร์อยู่ในภพอริ หรือภพอุปสรรคนะครับ ที่อาจจะแบบนำอาการป่วยเล็กๆ น้อยๆ มาให้บ้าง แต่โดยรวมพลังของดาวพฤหัสนี้ถือว่าเด่นกว่าเยอะครับ แหล่งข้อมูลเขาเลยให้เปอร์เซ็นต์ดีถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยครับ
น่าสนใจมากค่ะ ทีนี้ลองขยับมาดูกลุ่มกลางๆ บ้าง อย่างอันดับ หก ราศีกันย์ อันนี้ดูเหมือนจะมีปัจจัยอื่นมาเกี่ยวด้วย
ใช่ครับสำหรับราศีกันย์เนี่ย ดาวพฤหัสเขาไปอยู่ในภพกัมมะก็คือเรื่องการงาน การตีความก็คืออาจจะมีแรงจูงใจให้หันมาใส่ใจสุขภาพมากขึ้น เพื่อให้ทำงานได้ดีขึ้นอะไรอย่างนี้ครับ ส่วนดาวเสาร์อยู่ในภพปัตตนิ หรือภพคู่ครองหุ้นส่วน อันนี้ก็อาจจะหมายถึงการได้รับความช่วยเหลือ การดูแลเรื่องสุขภาพจากคนใกล้ตัวนะครับ ทำให้ภาพรวมมันออกมากลางๆ คือดี ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ไม่ดี สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับผม
แล้วอันดับ เจ็ดล่ะคะ ราศีพิจิก นี่อยู่ตรงกลางเป๊ะเลย ห้าสิบ ห้าสิบ สมดุลนี้มันเกิดจากอะไรอะคะ
พิจิกนี่น่าสนใจครับ คือดาวพฤหัสเขาเข้าภพมรณะครับ
มรณะ ฟังดูน่ากลัวนิดๆนะคะ
ถึงการเปลี่ยนแปลง การจบสิ้นอะไรบางอย่าง หรือเรื่องซ่อนเร้นก็ได้ ในแง่สุขภาพเนี่ยก็เลยตีความได้สองทาง คือ หนึ่ง ต้องระวังเป็นพิเศษหน่อย แต่อีกทางหนึ่งก็เป็นจังหวะที่ดีมากๆเลยนะครับ ในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเพื่อสุขภาพที่ดีขึ้นจริง ๆ จังๆ ส่วนดาวเสาร์เนี่ยเขาอยู่ในภพปุตตะ ที่หมายถึงความสุข ความสดใส ก็เลยพอช่วยเรื่องกำลังใจได้บ้างทำให้พลังดีร้ายมันหักล้างกันออกมาพอๆกันครับ ห้าสิบ ห้าสิบ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือมีทั้งคำเตือนแล้วก็โอกาสในเวลาเดียวกันเลย ทีนี้เราลองไปดูฝั่งที่ข้อมูลเขาบอกว่าต้องระวังเป็นพิเศษกันบ้างดีกว่าค่ะ เริ่มที่อันดับ สิบ ราศีมีน Pisces
ครับ ชาวมีนต้องเพิ่มความใส่ใจหน่อยนะครับช่วงนี้ เพราะดาวเสาร์ซึ่งเอ่อตามหลักโหราศาสตร์มักจะเกี่ยวกับความกดดัน ข้อจำกัดเรื่องเรื้อรัง ความล่าช้าอะไรพวกเนี้ยนะครับ ดาวเสาร์เนี่ยเขาดันย้ายเข้าภพตนุ ซึ่งหมายถึงตัวตนของเราโดยตรงเลย แหล่งข้อมูลเขาเลยตีความว่าอาจจะส่งผลให้ร่างกายหรือจิตใจเราเนี่ยรู้สึกอ่อนแอลงได้ง่าย หรือปัญหาสุขภาพเก่าๆอาจจะกลับมากำเริบชัดเจนขึ้น ประกอบกับดาวพฤหัสเขาไปอยู่ในภพพันธุหรือครอบครัว ก็อาจจะทำให้เราไปกังวลเรื่องสุขภาพคนในบ้านมากกว่าตัวเองอีก แนวโน้มมันเลยเอนไปทางต้องระวังนิดหนึ่ง คือดี สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ไม่ดี หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ
แล้วอันดับสุดท้ายเลย อันดับ สิบสอง ราศีกุม Aquarius โอ้โห อันดับนี้คือเจอดาวเสาร์กับราหูในภพตัวเองพร้อมกันเลยเหรอคะ ฟังดูท้าทายหนักเหมือนกันนะคะเนี่ย
ใช่เลยครับ นี่คือเหตุผลหลักเลยที่ราศีกุมถูกจัดไว้ท้ายสุด คือถึงแม้ดาวพฤหัสจะอยู่ในภพปุตตะ ช่วยเรื่องความสดใสทางใจได้บ้างก็จริงนะครับ แต่การที่ดาวเสาร์ที่หมายถึงความกดดัน ภาระต่างๆ กับดาวราหูที่หมายถึงความมัวเมา ความผันผวนเรื่องไม่คาดฝัน มาอยู่ในภพตนุ หรือภพตัวตนของเราพร้อม ๆ กันเนี่ย อันนี้ถือเป็นจุดที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพใจโดยตรงเลยครับ อาจจะนำมาซึ่งความเครียด ความกังวล หรืออาการเจ็บป่วยที่ไม่ชัดเจน หาสาเหตุยาก หรือป่วยเรื้อรังได้ง่ายกว่าราศีอื่น ๆ ในช่วงนี้เลยครับ แหล่งข้อมูลเขาประเมินไว้ที่ดีแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ไม่ดีตั้ง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ
อืม พอจะเห็นภาพรวมชัดเจนขึ้นมากเลยค่ะ สรุปก็คือตำแหน่งของดาวเคราะห์หลัก สาม ดวง พฤหัส เสาร์ ราหูเนี่ย ในภพหรือเรือนชะตาต่างๆ หลังการย้ายราศีครั้งนี้ ก็ถูกตีความตามหลักโหราศาสตร์ว่าส่งผลต่อแนวโน้มสุขภาพของแต่ละราศีแตกต่างกันไปใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปตอนแรกนะครับ ทั้งหมดนี้คือภาพรวมจากดาวหลักสามดวงนี้เท่านั้น ราหูไปกุม พฤหัสไปมิถุน เสาร์ไปมีน จะเอาไปตัดสินใจแทนการดูดวงส่วนตัวจริง ๆ ไม่ได้เลยนะครับ เพราะดวงคนเรามันมีรายละเอียดซับซ้อนกว่านั้นเยอะ และที่สำคัญที่สุดเลยคือ ข้อมูลพวกนี้เป็นแค่แนวโน้มนะครับ มันทดแทนการดูแลสุขภาพจริง ๆ ของเราไม่ได้เลย
นั่นสิคะ ก็น่าคิดต่อนะคะว่า เออ การที่เราได้รู้แนวโน้มพวกนี้ ถึงแม้จะมองว่ามันเป็นแค่ความเป็นไปได้ ไม่ใช่ว่าจะต้องเกิดขึ้นเป๊ะๆ แต่มันอาจจะกลายเป็นแรงกระตุ้นให้เราแบบหันมาตัดสินใจดูแลสุขภาพตัวเองจริงจังมากขึ้นก็ได้นะคะ
นั่นเป็นประเด็นที่สำคัญมาก ๆ เลยครับ แล้วในแหล่งข้อมูลเองเขาก็ทิ้งท้ายไว้ดีมากนะครับว่า เหนืออิทธิพลใด ๆ จากดวงดาวที่เราอาจจะควบคุมไม่ได้นะครับ สิ่งที่เราควบคุมได้เสมอเลยคือ การเลือกใช้ชีวิตประจำวันของเราเอง ไม่ว่าจะเป็นการพักผ่อนให้พอ การออกกำลังกายสม่ำเสมอ การเลือกกินอาหารดีๆ มีประโยชน์ ปัจจัยพวกนี้ต่างหากครับ ที่อาจจะเป็นตัวกำหนดสุขภาพสุขภาวะที่แท้จริงของเราได้มากที่สุด ไม่ว่าดาวจะโคจรไปอยู่ตรงไหนก็ตามครับ